ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าปลูกเลี้ยงมันโดยตรงแบบ AB เงี้ยครับ มันจะโตสู้
ค่ะ
AB ไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่มันก็โตอยู่ใช่ไหม
โตครับผมแต่จะโตช้ากว่าสู้ไม่ได้
มันสู้ไม่ได้หรอก เข้าใจเข้าใจ
ใช่มันสู้ไม่ได้หรอกไอ้นี่มันโดยตรง
ทำอยู่
แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ๋ย AB เหมือนกันแต่แค่ตัวเนี้ยมันจะสิบสิบลิตร
ค่ะ
ก็คืออย่างอันเนี้ยหนึ่งคู่อะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือหนึ่งลิตร
ค่ะ
ตัวนี้ปุ๋ยผงคือ
เอ่ออันนี้ต้องละลาย
ก็ไปละลายเอง
ไปละลาย
ค่ะ
ก็วิธีการละลายก็ลูกค้าหาภาชนะที่มันเออสามารถเติมน้ำได้เกินสิบลิตรอะครับ
ค่ะ ก็ขวดมันนั่นแหละ
เออจริงๆไอตัวนี้
ไม่ใช่
อ๋อมัน
มันหนึ่งลิตร
เขาสิบ
เล็กไป
ใช่
ลิตร
เออใช่
ก็อย่างสิบลิตรก็ลูกค้าหาแก้วสักสิบห้าลิตร
ไอ้นั่นหกลิตรน่ะ
แล้วลูกค้าเติมน้ำตวงน้ำเข้าไปให้ได้สิบลิตร
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็ผสม
แล้วก็ใส่ A
ค่ะ
A กับ B แยกคนละถัง แล้วก็
ค่ะค่ะ แล้วก็คน
คนให้เข้ากันแค่นั้นเอง แล้วก็สามารถมาเติมใส่ถังอะไรพวกเนี้ยได้ เก็บไว้ในที่ร่มอยู่ได้เป็นปีครับ
โอเค
ต้องมืดๆใช่ไหม
ค่ะ
ต้องไม่โดนแสงไหม
คือไม่ให้โดนแสงแดดอะครับ เพราะโดนแสงแดดพวกเออราอะไรพวกเนี้ยมันจะขึ้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ
แต่ปุ๋ยก็เก็บไว้ในนู้นอยู่แล้ว มีโรงเก็บ มีห้องเก็บ
ในกรณีที่พวกนี้หมด เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะถูกกว่า
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยที่ขายอยู่คู่ละสองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้หนึ่งพันบาท
ค่ะ อ๋อ โอเค
มันถูกกว่าไงตัวผสมเอง
ไอ้ตัวนี้ได้สิบคู่ อ่า ถูกกว่า
โอเค แล้วผสมแล้วเอาไปรด อืม พวกนี้ได้ไหม
ได้คือจริงๆที่ปลูกตามดินอ่ะ
มันก็ปุ๋ย
มันก็ปลูกใช้กันได้หมดเลยหรือว่าน้ำปุ๋ยที่เหลือจากในถังเนี่ย
เออ เออๆเอาไปรด
เอาไปรดน้ำพวกนั้นได้
โอเค ได้ ขอบคุณ มันก็แปลงแถวนี้จะไม่ค่อยสวย.